เป็นลูกคุณหนูนะเงินเหลือเยอะมากมั้ง
ดวงเธอกำลังจะมีเคราะห์
ตลกปะเนี่ย
ฉันไล่เธอออก
ถ้าร้านเนี่ยมีพนักงานแบบคุณอะ ผมไปกินที่อื่นแล้ว
เจอแต่ลูกค้าประสาท
จอย
คะ
พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ฉันไล่เธอออก
ทำไมอะคะคุณยุ จอยทำอะไรผิดคะ
ไม่รู้ตัวเหรอไง ปากไม่ดีขนาดเนี้ย ร้านฉันเจ๊งพอดี พูดจาไม่รู้จักระวังปาก ปากเสียนะเรา เตือนแล้วเตือนอีกไม่รู้จักฟัง
คุณยุคะอย่าไล่จอยออกเลยนะคะให้โอกาสจอยหน่อยนะคะคุณยุ
ให้โอกาสกี่รอบแล้ว
น่านะคะถือว่าครั้งสุดท้ายคุณยุก็รู้ว่าจอยอะอยู่กับคุณยุมานานนะคะจะไล่จอยออกจริงๆหรอคะไม่มีใครที่ดูแลร้านนี้ได้ดีเท่าจอยแล้วนะคะ
จอย นี่เธอทวงบุญคุณฉันเหรอ
ไม่ได้ทวงบุญคุณค่ะแต่มันก็จริงหรือเปล่าล่ะคะเนี่ยจอยก็จัดการหมด
ก็เป็นเพราะเธอปากไม่ดีแบบนี้นี่แหละ สมควรจะโดนไล่ออกแล้ว
ให้โอกาสจอยอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะจอยจะไม่ทำแล้วก็ได้
ไป ถ้าสิ้นเดือนนี้มีอีกฉันไล่เธอออกแน่นอนเลย ไปดูลูกค้าไป
ขอบคุณค่ะคุณยุ
อย่าปากเสียปากพร่อยๆอีกละ
จะพยายามค่ะ
พูดยังไม่ทันขาดคำเถียงอย่างนี้ จริงๆเลย
เก็บตังค่ะ
มากี่ครั้งกี่ครั้งก็กินเหลือกินไม่เคยหมดพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนหรือไงว่าห้ามกินเหลือไม่สงสารชาวนาบ้างหรือไงเป็นลูกคุณหนูนะ เงินเหลือเยอะมากมั้ง
นี่เธอ ฉันได้ยินนะที่เธอว่าฉันเมื่อกี้ เธอเป็นพนักงานมาว่าลูกค้าแบบนี้ได้ยังไง
ก็กินเหลือทำไมอ่ะ
จะกินเหลือหรือไม่กินเหลือมันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน ฉันเป็นคนจ่ายเงิน แต่เธอเป็นพนักงานที่จะต้องบริการลูกค้า ทำไมถึงมาพูดจาแย่ๆแบบเนี้ย
แล้วยังไง
แล้วยังไงเหรอ ก็เพราะว่าเธอบริการแย่แบบนี้ไง ปากเสียแบบนี้ไง เดี๋ยวสักวันจะไม่มีลูกค้ามาเข้าร้านเธอ
มันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวที่รสชาติอาหารถ้าคนจะมาเขามาที่รสชาติอาหาร
อย่าให้ฉันเจอเจ้าของร้านนะ ฉันจะรายงานพฤติกรรมแย่ๆของเธอ
รายงานเลยก็ดูเอาละกันว่าเขาจะเชื่อใคร
เพราะว่าเป็นแบบนี้ไง กี่ทีกี่ทีก็บ่นแบบนี้ปากเสียแบบเนี้ย ใครจะอยากมา
คราวหน้าถ้ามาอีกขอให้ท้องเสียเลยถ้ากินเหลือ รับอะไรดี
มีทะเลปะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีทะเลข้าวเนื้อกระเทียม
ในเมนูไม่มีข้าวเนื้อกระเทียม ดูตามเมนูว่ามีอะไรบ้าง
ก็ร้านอาหารตามสั่งก็ต้องมีทุกอย่างปะ
ตามสั่งในเมนู
อืมแล้วมีอะไรแนะนำบ้างอะ
วันนี้เมนูแนะนำข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
ตกลงจะเอาปะ
เอาก็ได้แต่ไม่เอากุนเชียงนะ
มันมาในเซ็ตถ้าไม่กินก็เขี่ยออก
อะไรวะ
เรื่องมากจริงตอนกินขอให้สำลักติดคอ สำลักจริง
หัวเราะอะไรอะ
เปล่า ก็แค่อยากหัวเราะหัวเราะไม่ได้ไง
ผมได้ยินนะที่คุณแช่งผมอะถ้าร้านเนี่ยมีพนักงานแบบคุณอะ ผมไปกินที่อื่นแล้ว
ไปเลยก็ไม่อยากบริการเหมือนกันลูกค้าเรื่องมากอะ
เออขอโทษนะครับไม่ทราบว่าเห็นมือถือของผมหรือเปล่าครับ
มือถืออะไรคะ
เมื่อกี้ผมนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ครับผมเอามือถือไว้ตรงนี้ครับ
ก็ไม่เห็นนะ นี่ก็เพิ่งมาเก็บโต๊ะเนี่ยก็ไม่เห็นมือถืออะไรเลย
แต่เมื่อกี้ผมนั่งนี่จริงๆนะครับ
อ้าวนี่คุณจะหาว่าฉันเป็นคนเอามือถือคุณไปเหรอ
เปล่านะครับผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับช่วยผมหามือถือหน่อยได้ไหมครับพี่
และแน่ใจนะว่าลืมไว้แถวนี้อ่ะ
แน่ใจสิครับ
เหนื่อยมาทั้งวันละเสิร์ฟมันก็ต้องมานั่งหาของให้อีกเฮ้ยทำไมไม่รู้จักรอบคอบ
อ๋อขอโทษครับเจอแล้วครับขอบคุณครับ
อ๋อ อ้าวเฮ้ย ทำไมไม่รู้จักดูให้ดีก่อน ต่อไปนะขอให้มันหายจริงๆจะได้ไม่ต้องมีโทรศัพท์ใช้ ป้าเอาอะไรแล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย
ดวงเธอกำลังจะมีเคราะห์
ตลกปะเนี่ย
ฉันไม่ได้พูดตลกมันคือเรื่องจริงในวันสองวันนี้ระวังให้ดีเธอจะมีปัญหาเกี่ยวกับท้องไส้ในวันสองวันนี้ ของที่เธอรักสิ่งของที่อยู่กับเธอ ระวังมันจะหาย ระวังให้ดี
เพอเจอจะเอาอะไรว่ามาจะได้รีบไปสั่ง
หน้าตาเธอก็ดูดีนะแต่เธอ เสียเพราะปาก
พอพอพอเลิกค่ะหยุดเพอเจอ
ฉันไม่ได้เพ้อเจ้อฉันรู้ ฉันเห็น ระวังให้ดีเถอะ ฉันมาเตือนด้วยความหวังดี
แล้วสรุปก็ไม่สั่งอะไร หุย อารมณ์เสีย เจอแต่ลูกค้าประสาท
วันนี้ลูกค้าเยอะเหนื่อยไหม
เหนื่อยสิเจ๊ทำงานไม่เหนื่อยได้ไงอะ
เจ๊ชงน้ำมาให้
กินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าเจ๊
ปากเสียเหมือนเคยอ่ะจะกินไม่กิน
อ่ะกินกินกิน ท้องไส้ไม่ค่อยดีเลยวันเนี้ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยหลายรอบแล้วอ่ะโอ๊ย ไม่ไหวแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวันเนี้ย โอ๊ย โอ๊ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ อ้าว โทรศัพท์หายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ยังมีตรงนี้อยู่เลยอ่ะ เฮ้ย โทรศัพท์หาย ฉันเอาไปไว้ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ท้องเสีย โทรศัพท์หาย หรือว่าที่แม่หมอพูด มันจะจริงวะเนี่ยดวงตกด้วยนะ เฮ้ยแล้วถ้าฉันดวงตกขึ้นมาจะทำยังไงอะแล้วแม่หมอจะมาวันไหนอะ โอ๊ย แย่แล้ว ฉันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย แม่หมอ แม่หมอทำไมวันนี้แต่งตัวอย่างเงี้ยคะ เอาแต่ช่างมันเถอะค่ะแม่หมอที่แม่หมอทักอ่ะมันตรงทุกอย่างเลย แล้วที่บอกว่าจะดวงตกอ่ะจอยต้องแก้ยังไงอ่ะแม่หมอ
ก็แก้ที่ตัวเธอไง
แก้ที่ตัวจอย
ใช่
หมายความว่ายังไงอ่ะไม่เข้าใจ
เธอไม่รู้หรอว่าสิ่งที่เธอทำมันไม่ดี เป็นยังไงล่ะผลของการกระทำอะ ท้องเสียใช่ไหม
อืม ใช่
ฉันใส่ยาเองแหละ
เจ๊
เจอมือถือหรือยัง
อย่าบอกนะว่าเจ๊เอาไปอีกอะ
วันนี้ลูกค้าเยอะเหนื่อยไหม เจ๊ชงน้ำมาให้
กินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าเจ๊
จะกินไม่กิน
กินกินกิน
ก็แค่นั้นนั่นแหละ
พนักงานร้านเนี่ยมันใช้ไม่ได้จริงๆ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็พนักงานร้านนี้นะสิคะปากเสียมากมาแช่งให้ฉันน่ะท้องเสียแค่เพราะว่าฉันกินอาหารไม่หมดอะค่ะ
อ๋อเหรอคะ
คุณอย่ามากินร้านนี้เลยนะคะฉันขอเตือนด้วยความหวังดีพนักงานร้านเนี่ยเขาเป็นแบบนี้หลายครั้งแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจ๊ทำทำไม
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าเธออย่าปากพร่อย คนเนี้ยเขาไม่ใช่หมอดูไม่ใช่ลูกค้าเราหรอก
แล้วเขา มาทักทำไมคืออะไรงงไปหมดแล้วเจ๊อธิบายให้จอยฟังที
ลูกค้าคนนี้ไม่ใช่หมอดูเป็นเพื่อนฉันเองถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ยไม่ให้หมอดูทักล่ะ เธอจะเป็นยังไงบ้าง
เธอก็คงไม่เปลี่ยนไง
คือที่ทำทั้งหมดเพราะอยากให้จอยเปลี่ยนนิสัยเหรอเจ๊
ใช่ จริงๆอ่ะถ้าฉันไม่เห็นว่าเธอเป็นญาติกันนะป่านนี้ฉันไล่เธอออกไปตั้งนานแล้วปล่อยให้ปรับปรุงตัวตั้งหลายรอบก็ไม่ทำไม่ปรับปรุงคราวนี้เป็นยังไงรู้สึกหรือยัง
จอยขอโทษเจ๊
ทำอะไรเราต้องรู้นะว่าเราอะทำงานอะไรอยู่งานบริการเราต้องใส่ใจลูกค้าทำแบบนี้ไม่ได้ต่อให้เธอไม่ได้เป็นพนักงานเสิร์ฟหรือไม่ใช่งานบริการเธอก็ทำแบบนี้กับใครไม่ได้ทั้งนั้นเข้าใจไหม ดูแลลูกค้าให้ดี
จอยเข้าใจแล้วเจ๊จอยจะปรับปรุงตัวนะถ้าเกิดว่า จอยไม่ได้รับผลกรรมนั้นนะจอยก็คง คิดไม่ได้
ดีแล้วล่ะ ตัวเราเองอ่ะย่อมรู้ตัวเองดีอยู่ ว่าเราทำถูกต้องดีหรือเปล่า ครั้งนี้คงเป็นบทเรียนให้เธอแล้วนะ
จอยขอโทษเจ๊แล้วก็ขอโทษเพื่อนเจ๊ด้วยนะต่อไปจอยจะปรับปรุงตัวจริงๆ
ฉันก็หวังว่าเธอจะปรับปรุงตัวได้นะจอย
ฉันดีใจด้วยนะ
<laughs> หลอกสำเร็จ
จอยขอโทรศัพท์คืนด้วยนะเจ๊
<laughs> ไปเอาหลังร้าน